อร่อยไหมลูกแล้หยีอร่อยไหมเปะใช่ไหมเปะเดี๋ยวก็แกะลูกแกะที่บ้านแกะหน่อยแกะหน่อยแกะหน่อย<แ>เดี๋ยวก็แกะที่บ้าน แกะไปแล้วก็ไม่มีถุงใส่ลืมเอาถุงมาด้วยลูก ไว้แกะไว้แกะเดี๋ยวแกะที่บ้านาแกะที่บ้านแกะที่บ้านแกะที่บ้านอย่าอย่าลูกไหนหน้าตาเป็นไงไปหือมาก็ไม่ได้วิ่งวิ่งทีหนูวิ่งเลย <c oughs> มันคืออะไรบอกที่ลูกบอกที่ ไหนมาดูดิมันเป็นยังไงเป็ดเป็ดกราบๆใช่ไหมเป็ดกราบๆใช่ไหมของใครของใครลูกเป็ดของใครเป็ดของใครเดี๋ยวค่อยแกะที่บ้านลูกให้ให้เยนุดูด้วยถ่ายรูปให้เยนุดูนี่มีเป็ดด้วยน้องมีเป็ด ừ, vẫn phăng nó luôn phán gia đi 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 bay đi bay กลับยังจะกลับยังลูกถ้าไม่กลับก็เล่นไม่ได้